変身。
ถึงจะเป็นเวลากว่า 20 ปี แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาหายไปไหน เขายังคงปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นอยู่ตลอด จนไม่ได้คิดเลยว่าจะมี The Movie ในโอกาสพิเศษ อย่าง Kamen Rider Faiz Paradise Regained ศึกสงครามทวงคืนสวรรค์ จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นในวันที่ 5 พฤษภาคมปี 2023 ซึ่งจะตรงกับวัน Faiz Day ของญี่ปุ่น ทีมงานเลยเลือกวันนี้เป็นวันประกาศโปรเจกต์พิเศษของ Kamen Rider Faiz พร้อมกับเปิดตัวนักแสดงดั้งเดิมที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากัน รวมไปถึงการได้คุณทาสกิริวตะมาเป็นผู้กำกับอีกครั้ง นับตั้งแต่ซีรีส์ในปี 2003 จบลงไป และยังได้มือเขียนบทจาก The Movie Paradise Lost อย่างคุณโทชิกิอิโนอุเอะกลับมารังสรรค์บทสรุปของเรื่องราวในรอบนี้
笑わせるな。ハッピーエンドに変えてやるよ。
มันถือเป็นการสานต่อของตำนาน และยกระดับให้ไฟยังเป็นที่รักของทุกคนตลอดกาล นี่คือคำตอบจากการสัมภาษณ์ของคุณฮันดะเคนโตะว่าทำไมเขาถึงอยากจะกลับมารับบทเป็น Kamen Rider Faiz ความน่าสนใจก็คือ หลังจากที่ไฟเอาชนะราชาออฟเฟนอกจนมันกลับไปจำศีลอีกครั้ง การหายตัวไปของทาคุมิจะเป็นความตายจริง ๆ หรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่เขาอยากให้เราหาคำตอบ เพราะมันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามในครั้งนี้
匠が消えた。
なんで謝る？俺は一度死んで蘇った。二度目は満足して死にたいと思って死を覚悟して戦ったつもりだった。
ตัวอย่างเปิดเรื่องมาในยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ออฟเฟนอกถูกตามล่าโดยสมาร์ทเบรนกลุ่มไดออสทูเปอร์ได้ออกมากำจัดออฟเฟนอกแล้วก็เปิดตัวหญิงสาวที่แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์มิวส์มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาว่า เธอเป็นแกนนำกลุ่มกวาดล้าง ชื่อเลนาคุรุมิ เจ้าของสมาร์ทไดเวอร์สีฟ้าที่มีรูปแบบเป็นสมาร์ทโฟนไร้ปุ่ม ซึ่งแหล่งที่จะผลิตอุปกรณ์พวกนี้ขึ้นมาได้ ก็ต้องเป็นบริษัทอย่างสมาร์ทเบรนที่น่าจะได้รับ backup จากรัฐบาลให้กลับมาเปิดอีกครั้ง และยังมีผู้บริหารเป็นคนที่ตายไปแล้ว อย่างดราก้อนออฟเฟนอกคิตาสกิ เป็นการบอกใบ้เล็กๆว่าสมาร์ทเบรนอาจจะกำลังทดลองอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการชุบชีวิตออฟเฟนอกโดยคนที่กุมความลับเอาไว้ ก็คงหนีไม่พ้นสมาร์ทเลดี้คนใหม่ จากนั้นตัวอย่างก็ให้เราเห็นวิถีชีวิตของตัวละครตัวอื่น ผ่านการแวะไปมาของมาลิ ดูเหมือนว่าหลังจากที่พระเอกหายตัวไป จะมีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปมากสเน็กออฟเฟนอกไคโดนาโอยะเขามีชีวิตยืนยาวจนกลายเป็นเถ้าแก่ร้านราเมง มีลูกน้องเป็นกลุ่มออฟเฟนอกรักสงบ และหนึ่งในนั้นยังเป็นผู้ถือครองคนใหม่ของเข็มขัดเดลต้าเพราะมีฮาระน่าจะกลับบ้านไปแล้ว
พอทีเถอะ ฉันต้องกลับแล้ว จะต้องรีบกลับไปที่บ้านแล้ว
ส่วนร้านซักรีดก็เปลี่ยนเจ้าของเป็นโจทาโร่ทายาทรุ่นหลานของเคทาโร่เพราะคุณมิโซโรจิเคนวางมือจากวงการบันเทิงไปแล้ว เขาเลยไม่ได้กลับมารับบทเดิม ผิดกับคุณมุราคามิโคเฮที่กลับมารับบทเป็นคุสกะอยู่2ครั้ง ก็คือครั้งแล้วกับครั้งเล่า
ว่าไงนะ
จนรอบนี้ต้องมีของสมนาคุณเป็นร่างใหม่อย่างเน็กไคสะแต่เขากลับมาได้ยังไง แล้วทำไมถึงหันมาปกป้องออฟเฟนอกนี่เป็นจุดที่น่าสงสัยที่สุดในตัวอย่างแล้ว ส่วนการกลับมาของทาคุมิก็สร้างความแปลกใจไม่น้อย เขากลับมาในฐานะคาเมนไรเดอร์เน็กไฟและร่วมมือกับคาเมนไรเดอร์มิวส์เป็นแกนนำกลุ่มกวาดล้างออฟเฟนอกภายใต้คำสั่งของสมาร์ทเบนจากตรงนี้เราจะแอบเห็นว่าทาคุมิก็ดูไม่ค่อยเต็มใจทำมากเท่าไหร่ แต่มีบางอย่างที่คอยบังคับเขาอยู่เบื้องหลัง เราเลยคาดเดาขึ้นมาเป็นทฤษฎีเอาไว้แลกเปลี่ยนความเห็นกับทุกคน ย้ำนะว่าเป็นเพียงแค่การคาดเดา ต้นเหตุอาจจะมาจากรัฐบาลที่อยากได้พลังของราชาออฟเฟนอกเอามาใช้งานภายใต้การควบคุมของตัวเอง ก็เลยสั่งเปิดบริษัทสมาร์ทเบรนขึ้นมาอีกครั้ง และให้งบวิจัยการชุบชีวิตพวกออฟเฟนอกเหล่าตัวละครหลักที่ตายไปแล้ว ก็เลยได้กลับมาในฐานะหมากตัวหนึ่งของสมาร์ทเบรน
ไม่จริงใช่ไหม
แกนนำกลุ่มกวาดล้างอย่างคาเมนไรเดอร์มิวส์อาจจะถูกสร้างมาเพื่อเป็นฉากบังหน้าให้กับสมาร์ทเบรนรูปแบบใหม่ ออกไล่ล่ากำจัดออฟเฟนอกให้ความสบายใจแก่ผู้คน แต่ความจริงแล้วคือการไล่จับออฟเฟนอกมาเป็นอาหารให้กับราชาที่รอวันตื่นขึ้น
คุณน่ะเหรอ ราชันของพวกเรา
คิตาสกิเป็นแค่หุ่นเชิด ส่วนคุสกะที่มีความทรงจำร่วมกับมาริและไคโด ก็ถูกส่งมาเป็นสายลับเพื่อหาออฟเฟนอกที่เหลืออยู่ เขาอาจจะแกล้งทำเป็นว่าคอยปกป้องออฟเฟนอก แต่จริงๆ คือการตามติดตัวประกันอย่างมาริเพื่อป้องกันไม่ให้ทาคุมิหักหลังสมาร์ทเบรนแล้วค่อยเชือดทิ้งนิ่มๆทีหลัง เพราะในช่วงท้ายของตัวอย่างคุสกะมันก็ยิ้มแบบไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ แล้วก็แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์เน็กไคสะซึ่งเข็มขัดจะมาอยู่ในมือเขาได้ยังไงถ้าไม่ได้ร่วมมือกันมาก่อน ให้คิตาสกิเอาไปใช้ นั่นยังดูมีประโยชน์มากกว่าอีก ในส่วนนี้ทาคุมิอาจจะรู้อยู่แล้วตั้งแต่แรก เลยต้องยอมร่วมมือกับสมาร์ทเบรนเพื่อให้ได้ครอบครองพลังของเน็กไฟเพราะจากข้อมูลในเข็มขัดที่ปล่อยออกมา ร่างนี้จะยังแอบซ่อน Accel Mode เอาไว้อยู่ มันอาจจะเป็นไพ่ตายของทาคุมิก็ได้ และพอแน่ใจว่ามาริปลอดภัยแล้ว เขาก็ค่อยทำลายแผนการของบริษัทจากภายใน เพื่อยุติสงครามทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น แน่นอนครับว่านี่เป็นส่วนที่เราคาดเดาขึ้นมาเท่านั้น การพบกันในครั้งนี้จะพาความจริงแบบไหนมาให้เราได้รู้ เรื่องราวในอดีตจะกลายเป็นวังวนที่ไม่สิ้นสุดอีกหรือเปล่า มาร่วมหาคำตอบไปพร้อมกัน ใน Kamen Rider Faiz ครบรอบ 20 ปี The Movie ศึกสงครามทวงคืนสวรรค์ ฉันจะให้เธอได้เห็น ตอนต่อไปของความฝันฉันเอง
ความฝันที่ดีนะ เหมือนผ้าขาวทั่วโลกที่ซักสะอาดสดใส ขอให้ ทุกคนมีความสุข
ก่อนจากกันมีโอกาสพิเศษมาบอก ในเทศกาลแจมอนิเมะ 2024 เตรียมพบกับนักแสดงสาวอย่างน้องรูมิกะฟุกุดะผู้รับบทคาเมนไรเดอร์มิวส์ตัวจริงเสียงจริง ที่โรงภาพยนตร์พารากอนซีนิเพล็กในวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ อีกไม่กี่วันเท่านั้น รอบฉายบ่ายโมงครึ่ง ภาพยนตร์จะเป็นเสียงญี่ปุ่นซับไทย ใครที่สนใจก็สามารถซื้อตั๋วล่วงหน้ากับทางเมเจอร์ได้แล้ว โอกาสแฟนมีตนานทีปีหนแบบนี้ ถึงจะยังไม่มีสปอนเซอร์แต่เราก็อยากจะบอกทุกคนเพราะไม่อยากให้แฟนไรเดอร์ต้องพลาดกัน สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุด ทุกคนคิดว่าทาคุมิจะตายในภาคนี้ไหม ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ ถ้าทุกคนชอบรายการชวนมาดู ก็อย่าปล่อยให้รายการนี้หายไปเลย ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เวลาคอนเทนต์ของ AICONIC พร้อมเสิร์ฟ ทุกคนจะได้ไม่พลาด แล้วเจอกัน
さて、この空を守ったのは一体誰なんでしょうか。なあ、乾。